สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับนะคะแนวทางเนาะตำไทยนะคะ งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางตัวนี้นะคะ แนวทางของ เอ่อ แนวทางนะคะ เขาเจ้าเฮงว่าเยโซเลขล่ะอยู่ว่าสันมันเสียนี่ว่าสันเนาะ แล้วก็มาพูดคุยกันก่อนนะคะ ทุกคนพูดคุยกันก่อน เอาอะไรสวยๆงามๆบ่มาขึ้นหน้าจอก่อนนะคะ อีหยังนอสวยงาม <laughs> อีหยังนอสวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ เป็นสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ สูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่เอ่อ ถ้าเอาเป็นตัวหนังสือแทนได้ไหมคะ ตัวหนังสือแทนเนาะ เพราะว่าแอดตัดต่อวิดีโอไม่เป็นนะคะ เออสร้างมันเถอะ ตำไทยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ทุกคนงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรนี้แอดก็ไว้ในชุดสรุปนะคะ เพราะว่าทำไม่ทันนะคะ แล้วก็ดันฟุกเข้านะคะ ดันฟุกเข้าเนาะ งวดนี้นะคะ ทุกคน เจ็ด นะคะ เข้าไปที่ เจ็ด เต็มๆนะคะ สอง สอง เจ็ด แปด ห้า นะคะ สอง สอง เจ็ด แปด ห้า โอ้ ถ้ามา สอง เจ็ด เจ็ด นี่ก็จะได้ตัวเจาะนะคะ ก็มาหามาเบิ้ลนะคะ ปีนี้มาหามาเบิ้ลบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ แอดก็เจาะไม่เข้า จับคู่ไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ ทุกคน จับคู่ ห้า คู่นะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะมีงบน้อยให้ด้วยนะคะ มีงบน้อยให้ด้วยค่ะ มีงบน้อย มีเอ่อ มีงบน้อยนะคะ แต่ตัวนี้แอดไม่ได้ทำงบน้อยให้ ถึงทำงบน้อยก็ไม่มี เจ็ดสอง นะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เนาะ เจ็ดนะคะ เต็มเต็มเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ เม็ดเดียวบนล่างนะคะ ตัวนี้บนล่างไปกลับก็ลองก็ลองดูค่ะ ส่วนมากก็จะลองเอาไปจับดูนะคะ เพราะว่าอันนี้แอดก็จับไม่ได้นะคะ น่าเสียดายมากๆ แต่ว่าเป็นเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้วัดดวงวัดใจนะคะ เผื่อชนกันกับ เอฟ ซี หรือว่าชนกันกับที่ตัวที่ เอฟ ซี ชอบนะคะ แต่ว่ามันจะมาแล้วว่าตัวนี้นะคะ แต่ว่ามันก็เดินดีอยู่ด้วยค่ะ เดินดีอยู่ด้วยค่ะ ไม่ใช่ดังแล้วบอกค่ะตัวนี้นะคะ คือหวยเพิ่งออกนะคะ แต่ว่าเลขก็ชนกันหลายสำนักแล้วนะคะ เอฟ ซี ว่าเนาะ ส่วนมาก เอฟ ซี จะเอาเลขดังมาให้แอดเอามามาดูหน่อยเด้อค่ะว่าดังหรือยังเนาะนะคะ แต่มันก็ดังทุกเลขเนาะ มันมีแค่ศูนย์นะคะ มีแค่ศูนย์ถึงเอ่อมีสิบเลขเองนะคะ มันก็อยู่ในนี่แหละค่ะ <laughs> ก็อยู่ในนี่แหละ เนาะนี่นะคะเจ็ดโอ้เสียดายนะคะสองสองเจ็ดแปดห้านะคะโอ้ถ้าเป็นเจ็ดแปดนี่ก็ได้เนาะเจ็ดแปดเจ็ดห้านะคะ มันแยกกันมานะคะโอ้แต่ว่าถือว่าล่างมาสูงเลยเนี่ยค่ะแปดห้านะคะ ดีนะคะห้าไม่มาอยู่หลักสิบอีกทุกคนหวยอีหยังคือออกแนวนี้เนาะแปดห้า แปดห้าสองสองเจ็ดนะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ พอได้กันไหมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเม็ดเดียวอ้าวลองดูนะคะ ลองเอาไปเทียบกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆดูมาดูกันเลยนะคะ ทุกคน มาดูกันเลยนะคะแอดให้ตัวไหนนะคะอ้าวตายแล้วหนึ่งสี่หนึ่งหกนี่แอดลืมด้วยนี่ไอหนึ่งสี่หนึ่งหกที่มันบอกหวยลาวพัฒนาลืมลืมลงไปในคลิปด้วยหรือเปล่าจำบ่ได้แล้วลืมเหอะอ่ะลองดูค่ะทุกคนลองดูนะคะ งวดวันที่สองนะคะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ บนล่างนะคะ ตัวนี้บนล่างไปกลับนะคะ สูตรเม็ดเดียวเลยนะคะแอดวันนี้แอดให้ไปที่สามค่ะทุกคนสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะคะสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะคะ เป็นตะคือบนอสามนะคะ ติดลงติดดับไม่นอนะคะเดี๋ยวแอดก็ทยอยลงแนวทางให้นะคะ เสียงดังฟังชัดดีไหมคะทุกคน เออ ชัดเจนดีไหมนะคะ ไม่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 ก็เริ่มทยอยพังอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่เนาะเป็นตะคืออยู่บ่เนาะเป็นตะส้นกันก็ไผบ่เนาะเดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางนะคะ ของร้านก็มาแล้วนะคะจำบ่ได้ละค่ะ ของร้านจักตัวใดนี่นะคะ งบน้อยนะคะ งบน้อยก็คือสามอยู่แล้วนะคะตัวตัวนี้เป็นงบเป็นเป็นสูตรเป็นสูตรเอ่อสูตรแม่นะคะ งบน้อยสูตรแม่เนาะนางจะให้สองคู่นะคะ ก็คือสามศูนย์แล้วก็สามสองค่ะทุกคนสามศูนย์แล้วก็สามสองสองคู่นะคะ ก็ลองดูนะคะ มันคือต่ำแท้ค่ะ มันจะต่ำขนาดนี้เลยบ่สามตัวนะคะ ให้ตัวเดียวนี่ก็คือชุดวัดดวงวัดใจนะคะสองศูนย์สามสองศูนย์สามค่ะ สูตรให้แบบนี้นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ สูตรนี้คือสูตรเผื่อฟุกเลยนะคะ เป็นตะคืออยู่บ่เนาะบอกว่าหวยสัญจรนี่ค่ะงวดนี้หวยสัญจรนะคะ อยู่แถวแถวกรุงเทพว่าสันสวนสิริกิติ์บ่ค่ะ เหมือนที่ตรงที่เขาเคยไปแหละเป็นหวยสัญจรนะคะ ก็ลองดูนะคะสามค่ะงวดนี้แอดได้สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะคะ ไม่รู้จะจับคู่เข้าไหมนะคะ แต่ว่าสองนี่ก็น่าลุ้นเลยค่ะ โอ้สามก็สวยสองสองห้านี่ก็เลขวันที่ด้วยค่ะเป็นตามาอยู่บ่สองห้านะคะ ตอนนี้หลอนเลขวันที่นะคะสองห้าเนาะ สองห้าเอาเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนห้าแล้วเด้ อ่ะเดี๋ยวทยอยลงแนวทางอื่นๆ ให้พินิจพิจารณานะคะสามนะคะหน้าตรงใจหน้าโดนใจไหมนะคะเพิ่งเข้านะคะเพิ่งเข้าทุกคน ลองพินิจพิจารณากันดูถ้าชอบก็ค่อยจัดเด้อค่ะ แต่งบน้อยนี่คือสามศูนย์แล้วก็สามสองนะคะ เข้ายากค่ะงบน้อยนะคะ เพราะว่า โอ้ขนาดไปหลายตัวมันยังไม่เข้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเผื่อฟุกเลยนะคะ เหมือนลาวพัฒนานั่นแหละค่ะเอสก็ทำให้นะคะ หวยสามสอง โอ้แต่แอดกลัวเลขดังจังเลยนะคะสามสองนะคะ เหมือนหวยมันก็วนออกอยู่นี่แหละค่ะ หวยมันก็วนออกอยู่แถวๆเรานี่แหละค่ะ แถวๆนี้แหละนะคะ ทุกคนเนาะ เอาเสียงดังฟังชัดดีไหมนะคะ ทุกคน เป็นก็คือบอสามค่ะ ปล่อยมาแล้วนะคะสามนะคะสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองนะคะ ตัวนี้ของงบน้อยเอ่อสามเม็ดเดียวนะคะสามสามศูนย์สามสองงบน้อยเอออันนี้คือเม็ดเดียวนี่งบน้อยนะคะสามตัวนะคะ ให้ชุดเดียวค่ะ สูตรนี้จะจำให้ชุดเดียวอยู่แล้วนะคะ คืองบน้อยก็คือเนี่ยค่ะ เนาะ สองศูนย์สาม หวยมันเป็นตะคืออยู่ว่าสองศูนย์สาม เอาออกไม่แน่ได้ออกเบิ้ลออกหามนะคะ ถือว่าหามได้งวดก่อนนี่ออกสองสองเจ็ดอาจจะมาก็ได้นะคะ หวยอาจจะเป็นสามศูนย์อย่างนี้บอกถ้าว่ามาเลขพี่น้องบอกค่ะ ถ้าพี่น้องก็จะเป็นสามสองนะคะ โอ้แต่ว่าเลขมันต่ำเกินมันจับมันจับสามตัวต่ำนะคะ มันจับสองศูนย์สามนะคะ หน้าหามหน้าเบิ้ลอีกนะคะงวดนี้หวยหน้าเบิ้ลจังเลยนะคะ เบิ้ลลงต่ำค่ะ อ่ะลองพินิจพิจารณากันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ